เพื่อนนี่ใช้ความคิดที่ถูกหรือเปล่าที่เราจะมากระโดดร่มอ่ะ เพื่อนนี่เขาใช้ความคิดที่ถูกหรือเปล่าที่เรามากระโดดร่ม ก็คงน่าจะใช่แบบนั้น ก็ ที่เราพา ก็ที่เรามาพาทุกคนมากระโดดร่มเพราะว่า ก็มันเป็นวันพักผ่อนไงที่นายก กูเกลียดนายกเฮ้ยเดี๋ยวอย่ายุ่งเรื่องการเมืองสิเดี๋ยวนายติดคุกกูไม่สนกูจะไปฆ่าได้ ตอนนี้แหละ เฮ้ยใจเย็นๆก่อนนายกยุบสภาแล้วเย้นายกยุบ เย้นายกยุบสภาแล้ว แล้วเราควรจะทำยังไงต่อดี ก็กระโดดร่มไงอย่างที่นายบอกก็ใช่อ่ะกระโดดร่มนายเหมือนกับคนนายโง่เหมือนกับคนอีปะ เดี๋ยวก็ฟาดด้วยโพเดียมเห็นไหม อย่าล้อเลียนฉันดิ ไอโซปิงเป็นเด็กน่ารักมึงใช่ไหนไอโซปิง ฉันจะแจกจ่ายลงชูชีพ แน่ใจเหรอว่ามันปลอดภัยแค่ฉันก็เริ่มกลัวแล้วใช่ มันปลอดภัยหรือเปล่าวะเฮ้ย ปลอดภัยแน่ ใช่ ฉันเคย เอาร่มชูชีพ ฉันเคยใช้ร่มชูชีพอันนี้มาก่อน มันปลอดภัยมากเลยนะจริงเหรอถ้างั้นฉันจะลองกระโดดดูเออไม่กล้า ถ้านายไม่กล้างั้นเหรอ ไม่กล้าก็อย่าให้เพื่อนเสียเวลาสิเพื่อน คนอื่นเขาก็ต้องรอ ไม่ กล้า หัดมีความเกรงใจบ้าง แต่ผมเป็นคนดุดันไม่เกรงใจใครฟอร์ดหรือโอเคกูผลักมึง ไม่ I believe I can fly เออไม่ปิดตาปิดตาเออฉันคงจะตายแน่ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยใช้ได้จริงกันเหรอ ลบชูชีพ ขอบใจนะฉันคิดว่าฉันก็น่าจะเลิกกลัวความสูงแล้ว อะอะไรน่ะ โอเคชิบหายแล้ว โอเคตกลงมาอย่างนิ่มนวล อ่ะเฮ้ยเพื่อนใช้ได้จริงว่ะ เออ อ๋อใช้ได้จริงงั้นเหรอ จริงๆแล้วฉันเป็นสายลับปลอมตัวมาน่ะ ฮะอะไรนะนั่นหมายความว่าไง ฉันน่ะจริงๆแล้วฉันน่ะเป็น จริงๆแล้วฉันน่ะเป็นสายลับจากประเทศจีนยังไงล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า สายลับจากประเทศจีนเชื่อแกน่ะ อ๋องั้นเหรอโอเค sniper อย่าลืมยิงมันด้วยนะ เออหมายความว่าไงอ่ะ แค่หลอกเล่นเฉยๆนะ โอเคโชคดีไปแค่หลอกเล่นเฮ้ย หรือพูดจริงหรือพูดติดตลกเล่นๆให้ฉันกลัวเนี่ยฮะ มันไม่มี sniper หรอกความจริงอ่ะ อ๋อโชคดีไป ใช่แค่พูดเล่นแต่มีกับระเบิด ฮะหมายความว่าไงกับระเบิด ขอให้สนุกกับระเบิดนะ เบอร์หนึ่งเรียกเบอร์สองเรียกรับฉันด่วน ก็ ว่า ฉันน่ะเป็นสาย อ๋อ ไม่เชื่อละ เรือพูดภาษา อัวไม่ได้อ่ะหรือจะพูดว่าอัวกับเรือเฮ้ยพูดผิดอัวดิอัวจะถูกกับระเบิดอูลือมาพูดตอนนี้เราไม่ทันแล้วเว้ย ฉันไม่ตายเย้ไหนบอกว่ามันกับระเบิดไงดูเท้าแกสิเว้ย ฮะเท้าอ่ะ อย่างเท่กูตาย เพื่อน สายลับประเทศจีนน่ะฉันช่วยนายได้แล้วนะ ถึงไหมน่าจะ ไม่นะเพื่อนของฉัน จะบ้าเอ้ยทำไมเพื่อนฉันต้องเป็นสายลับด้วยไม่สิมันไม่ใช่เพื่อน กระโดดร่ม ความสัมพันธ์อ่ะ มันไม่ใช่อันนั้นเลยเหรอ ทำไมนายต้องฆ่ากันด้วย อะ เฮ้ยเพื่อนข้างล่างมีกับระเบิดฉันรู้แล้วนะฉันจบเรื่องอันนั้นอยู่ ซื้อ กลางร่มแบบเกม Free Fire เพื่อนแต่นายกำลัง แอะ โทษดีนะที่ไม่กระดูกหักอะไรดีนะที่ฝึกฝนมาพอสถานการณ์ต่อสู้ เออเพื่อนแล้วใครขับเครื่องบินอ่ะ ก็ autopilot นายไม่รู้จักเนี่ยเหรอ เอาเป็นว่าเรากลับบ้านกันเถอะ เออเพื่อนนายบอกว่านายให้ฉัน ไปอันนั้นล่ะ ฮะ นี่แกไม่ได้หักหลังฉันเหรอ อะไรมันก็ใช่ปลอมตัวอะอะไร เฮ้ยนายรู้เรื่อง ปลอมตัวได้ไง อ๋อฉันจะไปบอกว่า เออฉันรู้เรื่องประเทศจีนว่ามันจะส่งคนไปปลอมตัวเป็นฉันน่ะ ฮะจริงเหรอ ฉันรู้ว่านายตายไปแล้วซะอีก คือที่ประเทศจีนมันมีเทคโนโลยีทางด้านการปลอมตัวเป็นคนอื่นอยู่ แค่จะต้องเอาเลือดหรือน้ำลายหรืออสุจิ เฮ้ย นี่นายจะพูดเรื่องเพศไม่ได้นะ โทษที โอเค เอาเป็นว่าเรากลับบ้านกันเถอะ พอดีก็ฉันก็บอกว่ามีคนปลอมตัวเป็นฉัน แต่น่าเสียดายนายขับเครื่องบินไปแล้วอะฉันก็เลยให้ แท็กซี่ไปอันนั้น อ๋อ ทำไมนายไม่ขับ Uber ไป อ๋อ ก็พอดี Uber มันกากเฮ้ย ไอ้ทรยศกูเป็นเจ้าของบริษัท Uber เมลอนเว้ย ตายซะ เฮ้ย แกเป็นสายลับเหรออีเพื่อน จริงๆแล้วฉันเป็นสายลับตั้งแต่นานแต่จริงๆแล้วฉันหลอกนายอะจริงๆแล้วฉันเป็นสายลับจากประเทศจีนไม่นะเพื่อนเดี๋ยวฉันน่าจะสืบคนมากกว่านี้อ๋อล้อเล่นเฮ้ย นายลองเล่นเหรอพูดจริงๆนะ ใช่ฉันก็แค่ล้อเล่นน่ะ แต่มึงยิงขากูเลยนะเว้ยตายซะไอ้เพื่อนวีน เอาเป็นว่าเราอย่ามาทะเลาะกันดีกว่านะกลับบ้านกันเถอะ แต่ฉันกระดูกหักฉันก็กระดูกหักนะแล้วก็ถูกยิงจากไอ้นั่น เอ้ยฉันจะต้องแบกพวกนายไปอีกแล้วเหรอมีแต่ฉันที่สุขภาพดีเอาไปว่ากลับบ้านกันดีกว่า หนักนะพวกแกเนี่ยเออ คนบ้าจะกลัวความสูงและแข็งแรงแบบคนสองคนไม่เป็นไรเลยไม่หนัก ก็หนักสิเว้ยไอ้พวกนี้มั่งใส่ชุดเกราะ แล้วตอนต่อไปจะเป็นยังไงติดตามรับชมตอนต่อไป